เดี๋ยวไปดูครับคันนี้ครับนะเพิ่งลงมาใหม่ๆเลยครับผมเป็นคูโบต้า SR นะครับผมเป็น SR 2 sr20 นะครับผมนะตัวนี้มี swing driver นะครับผมตัวใหม่สวยๆกันเลยนะครับผมนะแท็กงามนางฟ้าเลยอันนี้แท็กสวยมากนะครับผมแท็ก แทบจะ 90% เลยนะครับผมนะตัวนี้ให้ดูแผนภาพดูรอบๆนะอย่าให้ภาพมืดภาพสว่างดูรอบๆนะครับเดี๋ยวขับให้ดูนะครับผมนะตัวนี้เป็นคูโบต้าเครื่อง3สูบนะครับผม20แรงม้านะครับผมมี swing driver นะครับไมล์น้อยนะครับอยู่ที่500เอง นะครับผมนะตัวนี้ โอเคนะครับผมตัวนี้สามารถสไลด์คอได้ด้วยนะครับผมนะให้ดูสไลด์คอ นะครับผมเดี๋ยวขึ้นตู้นวดก่อนนะครับ นี่ครับผม เร่งเครื่อง เห็นไหมครับตัวนี้คือสามารถสไลด์คอได้นะครับผมเก็บคันนาได้ง่ายมากนะตัวนี้ครับผมนี่ตัวนี้ นะครับผมแล้วก็ยกคอด้วยไฟฟ้านะครับผมนะ นี่นะครับผม นี่ปึ๊บ เดี๋ยวเช็คนิดหนึ่งนะฮะ โอเคได้แล้วฮะนี่ฮะลบนี่ครับผมขึ้นลงไฟฟ้านะเดี๋ยวเราขึ้นตู้นวดขับให้ดูนะครับผม นี่นะครับผมนะตัวนี้มาใหม่ๆนะครับผมนะครับผมตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมตัวนี้เรา service แล้วนะครับพร้อมถ่ายของเหลวนะครับผมมีท่อส่งถังเก็บ3 4เท่าไหร่วะเนี่ย ไม่เกิน400กิโลนะครับผมตัวนี้ถังเก็บนะครับผมไม่เกิน400ความเร็วในการเกี่ยวนะครับ top ผมว่าให้7ไร่นะครับต่อวันนะครับผมตัวนี้นะสภาพสวยๆเลยนะครับผม อันนี้ผมขับช้าๆนะครับผม ให้ดูด้านข้างนะครับผมนะนี่ นะพื้นที่แคบไปนิดนึงนะไม่เป็นไร นะครับผมนะยืนตัวนะครับผม ให้ดูโดยรอบภาพนางฟ้าไมล์500นะครับผม ไมล์ตัวนี้เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับเป็นไมล์ดิจิตอลด้วยนะครับเป็นไมล์500นะตัวนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับตู้นวดสวยมากนะครับผมให้ดูตู้นวดเราดันขึ้นอย่างนี้เลยนะครับผมดันยกขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับตู้นวดรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เป็น เหล็กนะครับผมนะตัวนี้เป็นเหล็กให้เปิดดูยกขึ้นมาเหมือน รุ่นทั่วไปนะครับ นี่ถอดมาอย่างนี้เห็นไหมครับสภาพดูสวยไหม ยังใช้งานมาไม่มากเลยนะครับผมนะแล้วเปิดออกมาเหล็กยังสีเนี่ยมีรอยถลอกเพียงนิดเดียวเองนะครับเราเปิดตู้มาเห็นภาพเห็นไหม ดูเฉพาะในโทรศัพท์ห้ามดูข้างนอกนะครับ นะจะให้ภาพได้เห็นชัดๆสามารถดึงสไลด์มานะครับดูนี่นะฮะ ดูตะแกรงนะครับสีเนี่ยยัง ค่อนข้างสวยเลย นะครับนะตัวนี้ นะโอเคข้างในเรามาดูข้างในซูมมาดูข้างในนะครับข้างในจะแบ่งแบบเป็นตู้ เดินเข้ามาข้างในสิลูกเดินเข้ามานะครับ ตู้ตัวนี้นะ80เซนนะครับผมนะไม้ปัดตัวนี้ข้างในเป็นตะแกรงพลาสติกผสมกับเหล็กนะครับ นะตัวโซ่ยังใหม่อยู่นะครับผมแล้วตัว service ก็ยังใหม่มีสับฟางได้นะครับ แรงนะครับผมเพราะว่ามัน20กว่าแรงมาขึ้นไปตัวเนี้ยที่ผมเราเคยเกี่ยวผมว่า ไม่น่าจะกลับมา7ไร่นะครับ5-7 ไร่ขึ้นอยู่ความสามารถของผู้ขับขี่นะครับผมนะเล็กนะครับผม3แถวจริงหน้าแคบจริงนะครับผมแต่สามารถทำงานได้เข้าพื้นที่ได้นะเหมาะสมกับใครเหมาะสมกับพื้นที่นาขั้นบันไดนาแปลงเล็กๆนาอยู่ข้างในนะครับผมรถแท็กไม่กว้างมากแท็กกว้างอยู่ประมาณ1.80 เมตรนะครับผมนะก็สามารถวิ่งได้แล้วสามารถปรับงานเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้และที่สำคัญคือตัวนี้สามารถเกี่ยวข้าวล้มตามซอกตามซอยได้ง่ายเพราะว่ามีตัว swing driver อยู่ข้างๆแล้วเป็น swing driver รุ่นใหม่แล้วนะครับทำงานเร็วนะครับผมข้าวสูงข้าวต่ำแล้วก็เกี่ยวได้ปกติตัวนี้บ้านเราเกี่ยวได้หมด ความช้าความเร็วขึ้นอยู่ความสามารถของผู้เกี่ยวเท่านั้นเอง นะครับแนะนำว่าเหมาะมากนะครับกับเกษตรกรที่อยู่ตาม แปลงนาแปลงเล็กนะครับเป็นขั้นบันไดตามภาคเหนือนะครับผมนะหรือว่าภาคอีสานที่เป็นนาแปลงอยู่ข้างในสามารถเกี่ยวเองได้นะครับ แถมมีท่อส่งข้าวให้ด้วยนะครับก็คือสามารถเกี่ยวข้าวขึ้นรถกระบะได้เลยนะครับผมนะขึ้นรถกระบะได้เลยสะดวกทำงานเพียงคนเดียวก็สบายๆนะครับตัวนี้ถังเก็บข้าวก็ใหญ่พอสมควรก็คือไม่เกิน400โลนะครับผม นะ ข้าวออกมาสะอาดนะครับผมไม่ต้องกังวลเรื่องของ รถเกี่ยวญี่ปุ่นนะครับตัวนี้นะคะระบบไฟฟ้าแท็กนี้สวยมาก 80% up นะครับผมตัวยกเป็นระบบไฟฟ้านะครับผมนะแล้วก็ไปดูด้านหลังกันดูด้านหลังกันบน ดูด้านหลังกันดูความสวยนะครับสีสวยมากครับดูความ สี เนี่ยสวยมากนะครับผมของเดิมญี่ปุ่นนะครับไม่500ชั่วโมงเองเท่านั้นนะครับผม ดูซีลนะฮะตัวซีลตัวนี้มาจากนอกญี่ปุ่นเลยนะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับเห็นไหมครับ นะครับผมโอเคมาแล้วมาดู ตัวนี้จะเปิด ห้องเครื่องจะอยู่ด้าน ห้องเครื่องจะอยู่ใน ใต้เบาะของเรานะครับผมนะเปิดมาห้องเครื่องนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง3สูบซูมเข้ามาเป็นเครื่อง3สูบมีไดชาร์จมีหม้อน้ำนะครับผมเป็นเครื่องดีเซลนะฮะ ไมล์อยู่ที่300ชั่วโมง500ชั่วโมงนะครับผมนะตัวนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเกียร์ให้นะครับผมเกียร์เดินหน้านะครับมีเกียร์มี3 speed นะครับผมช้ากลางเร็วนะครับผมแล้วก็มี speed เดินหน้าถอยหลังนะครับคันเร่งมีระบบเกี่ยวไฟฟ้าเดินหน้าระบบ เข้าตู้นวดไฟฟ้าแล้วก็ระบบ ออโต้ของเกี่ยวกับตัว เขาเรียกอะไร3ตัวนี้มันเป็นระบบ top ของเขาเนาะตัวนี้ก็คือระบบเกี่ยวกับระบบลมในตู้นะครับมองเห็นไหม มองเห็นไหมในตู้ระบบลมนะครับผมฝาเปิดตัวนี้นะแถมมีตัวนี้นะครับการ์ดกันขาเจ็บนะฮะเป็นพลาสติกนะครับผมนะรายละเอียดค่อนข้างดีนะครับไมค์เป็นไมค์ดิจิตอลนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแจ้งเตือนไม่ต้องกังวลนะครับเครื่องพังเสียหายยากแน่นอนเพราะว่าระบบมันแจ้งเตือนเราก่อน ย้ำนะครับผมนะสนใจเรื่องราคาติดต่อด้านล่างรถแบบนี้เหมาะกับใครนะครับผมภาพมืดไหม ภาพมืดหามุมมองใหม่นะครับอ่ะมาทางนี้ ปึ๊บภาพมืดนะครับรถเนี่ยก็จะมีหลากหลายความเหมาะสมของลูกค้านะครับก็ทางเราก็จะแนะนำให้นะครับว่ารถรุ่นนี้เหมาะยังไงนะครับเช่นเดียวกันวันนี้จบด้วย SR นะครับผม sr20 นะ ACE นะครับผมนะเจ้าคูโบต้า3สูบ20แรงม้ามี swing driver นะครับผมสับฟางได้แล้วก็ ไม่สับก็ได้ให้สัตว์กินได้นะครับผมเหมาะกับยุคในบ้านเราที่นาแปลงเล็กแปลงน้อยนะครับหรือในพื้นที่เป็นนาข้ามบันไดนะครับผมรถใหญ่เข้าไม่ได้นะครับดีมากงามมากเลยครับตัวนี้รับจ้างได้ด้วยนะครับผมไปฝากไว้เท่านี้ครับผม